สวัสดีครับ ผมเอ็มอรรถพลดอนจิ๋วไพรและวันนี้เราอยู่กันที่DonGarden KaokaewBaanRao พิษณุโลกครับ มาชมผลไม้อีกชนิดหนึ่งก็คือส้มเขียวหวาน อันนี้เป็นส้มเขียวหวานที่อายุประมาณสัก 5 ปีนะครับ ก็ตอนนี้ ติดลูกแล้วสวยงามแล้วก็รสชาติดีแล้วนะครับ เพราะว่าออกมาหลายรุ่นละ ก็เดี๋ยวเรา จะให้ดูความดกของเขานะครับ นี่ ดูลูกนะฮะ นี่ดกแบบธรรมชาติ ไม่ใช้คำว่าออร์แกนิกนะครับ แต่เราไม่ใช้สารเคมี เพราะว่ามัน อันตรายต่อคนใช้นะครับ แล้วก็ผลกระทบที่จะตกไปถึงคนกิน นี่เราไม่มั่นใจว่าสารตกค้างต่างๆเนี่ยมันจะ ติดหรือหลุดเข้าไปกับ ติดไปกับผลไม้ ในปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็เลือกที่จะไม่ใช้ดีกว่า แล้วอย่างส้มนะครับ ตัวส้มเนี่ยโดย เราก็เพิ่งรู้ทำ อย่างส้มเนี่ยเราก็เพิ่งรู้จักธรรมชาติของเขานะเขาจะ ดูแลง่ายออกดอกก็ง่ายนะครับไม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ดูแล ใส่ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยที่เราหมักไว้นะครับ นี่นะครับลูกเก่า รุ่นพี่ พอรุ่นน้องออกมาเขาก็ไม่ทิ้งนะครับ ไม่ทิ้งรุ่นพี่เนี่ย แล้วก็มีรุ่นน้อง นี่นะรุ่นพี่ ลูกนี้ยังกินได้ละเดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะ ตัดหญ้ามานะมืออาจจะไม่สะอาดหน่อย ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือเดี๋ยวดูตัว เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะว่าเนื้อส้มเนี่ยมันจะโอเคขนาดไหนนะ แต่จริงๆแล้ว รุ่นนี้น่าจะเป็นประมาณสักรุ่นที่3แล้วล่ะ ที่ เขาให้ผลผลิตนะครับ แล้วก็รสชาติเริ่มดีแล้ว เดี๋ยวเรามาดู แล้วลองมาแกะเนื้อกันดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะเนื้อกันดูนะครับมือดำๆ แต่มันจะออก เปลือกมันจะออกขมนะ แต่ตอนนี้ คิดว่าน่าจะดีขึ้นละ นี่เรากินได้อย่างสบายใจโดยที่เราไม่ต้อง กังวลนะว่า เอ๊ะจะมียาไหมจะมีการชุบยาหรือเปล่า เพราะอย่างเวลาเราไปซื้อเขากินเนี่ยเรา รู้สึก กังวลใจค่อนข้างเยอะนะครับ เราปลูกเองเด็ดจากต้นกินเองเนี่ยโอ้ รสชาติส้มจริงๆ อร่อยใช้ได้เลย เราก็ไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะดกได้ขนาดนี้นะ เนี่ยลูกเล็กๆนี่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวลองคอยดูนะ เวลาที่เขาลูกใหญ่แล้วแบบเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ย โอ้โห เราต้องหาไม้มาค้ำกันสนุกสนานเป็นการใหญ่นะฮะ นี่ แหมมีศัตรูหนึ่งตัว เจ้าแมงอะไรเนี่ย ไหนดูดิ นี่ กลืนกับใบเลยเชีย เฮ้ย เอามา อันนี้ไม่เป็นไรนะ เราก็ปล่อยธรรมชาติ เหลือแค่ไหนก็แค่นั้น ตรงนี้ที่เราลองปลูก ถั่วบราซิลนะครับ ขยายสามารถคุมหญ้าพื้นได้ดีนะฮะ หญ้าอื่นแทบจะไม่มีขึ้นเลย ก็เราก็จะขยายให้มัน เต็มพื้นที่นะ เวลาเดินนี่ก็นุ่มๆเท้าดีนะ เวลาตัด สมมติเราตัดให้มัน ต่ำๆหน่อย เขาก็จะแตกขึ้นมาแล้วก็จะออกดอกแบบนี้นะ สวยงาม มุมนู้นก็จะเป็นทิวเขากระยางนะครับกำจัดแมลงวันทองนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ นี่นะฮะ เอาเหยื่อใส่ขวดรอไว้อย่างนี้นะ เขาจะเข้าไปติดกับ จากนั้นเขาก็จะออกไม่ได้นะ โอเค ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เราก็ ลดการใช้สารเคมีโดยตรงนะครับ ก็เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่ ดึงดูดแมลงวันทองให้เข้ามา เดี๋ยวมาดูวิธีการ ดึงหญ้าเข้าโคนแล้วก็ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพของเรานะครับ สังเกตดูระดับกองหญ้าที่เราถมขึ้นมานะ สูงเลยนะ นี่ เท่าถังน้ำเลยนะ ก็ใช้วิธีการอย่างนี้ก็แทบจะทุกครั้งหลังจากที่เราตัดหญ้านะครับ เพื่อ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีหรือไม่ใช้เลยแบบเรานะครับ จากนั้นเราดึงเข้า เมื่อเราดึงเข้าโคนนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ดินกบช่วยนะครับ เพื่อ ป้องกัน การคุ้ยเขี่ยหรือลม พัดให้มันกระจุยกระจาย เพื่อบังคับ ให้ กองหญ้าเหล่านี้เป็นอินทรีย์วัตถุที่ ไม่ให้กระจัดกระจายไปที่อื่นนะครับ ดูความสูงของกองหญ้านะครับ ก็เท่าๆกับถังน้ำนะ ก็สังเกตดูดีๆมันเหมือนกับเป็นการยกโคกนะครับ แต่จริงๆแล้วเราใช้วิธีการนี้มาโดยตลอดนะ ตั้งแต่เริ่มปลูก ก็ดึงหญ้าเข้าโคน หลังจากนั้นเราก็ ใช้ดินกบทับลงไปนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำหมักชีวภาพที่เราทำขึ้นนะครับ นี่ที่เราตักมาเมื่อกี้ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ พอสมควร ก็เจือจางด้วยน้ำ หลังจากนั้นเราก็ นำมาลดบนหญ้านี้เลย เมื่อเราเจือจางได้ที่ก็ใส่บัวรดได้เลยครับ นี่ อาจจะไม่บ่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าจากที่เราทำมาก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รดนะ อันนี้เราลองทำน้ำหมักมาแล้วมันมีจุลินทรีย์ที่อาจจะช่วยย่อยเพิ่มขึ้นนะ เพราะธรรมชาติในดินเขามีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ ก็รดให้ทั่วทรงพุ่มนะ กองหญ้าที่เรา นำมาเมื่อสักครู่นะครับ กองหญ้าที่เรา ดึงเข้ามาใส่โคนแล้วเราก็รดด้วยน้ำหมักชีวภาพแบบนี้นะ ก็จุลินทรีย์ที่เราหมักไว้ก็จะช่วยในการย่อย เหล่านี้ให้เป็นอินทรีย์วัตถุ เพื่อให้ ต้นไม้ของเราเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้
ลูกนี้โอ้โหอย่างอร่อยเลย
นะครับ
อันนี้มันยังไม่ค่อยแก่
โดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีใดๆเลย
โอ้ยได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวใครอยากลองชิมรสชาติ ของผลไม้เรานะครับ ก็ทักทายกันมาแล้วก็จับจองกันได้นะครับ สำหรับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่เรา ได้ออก นำไปขายตรงให้กับผู้บริโภคให้กับคนกินโดยตรงเนี่ย ก็ feedback ค่อนข้างดีนะครับ รสชาติหวานอร่อย หวานฉ่ำทั้งลูก พอเราปล่อยให้มันแก่จัดนะครับ กรณีที่เป็นผลไม้ชนิดอื่น ส้มก็เช่นกันนะครับ
เปลือกคมนิดนึง
ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับ DonGarden KaokaewBaanRao พิษณุโลก